แม้เราวางแผนอย่างดีในทุกสัปดาห์เรามีการประชุมว่าเราจะวางโปรแกรมอย่างไรแต่เราเคลื่อนไปตามการทรงนำของพระเจ้าพระญาณสึกของพระเจ้าเมื่อเมื่อเช้าข้าพเจ้าเข้าห้องน้ำอาบน้ำ พระพระเจ้าให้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 ความคิดสำแดงให้เกิดความเข้าใจบอกว่า มหาสนิทอยู่ในช่วงเทศนา มหาสนิทอยู่ในช่วงเทศนาไม่ไม่ใช่หลังเทศนาไม่ใช่ก่อนเทศนาแต่อยู่ในช่วงการเทศนา เราโฟไปกับพระยาศึกเมื่อพระยาศึกพระเจ้าพูดบางสิ่งบางอย่างให้เกิดความเข้าใจในโปรแกรมนั้นที่มันเกิดความราบรื่นไป พี่น้องนี่คือการที่เราเคลื่อนไปกับพระยาศึกของพระองค์นี่คือผลที่เปาโลจึงบอกว่าโดยทรงใช้กับทางคำสอนไม่ใช่เป็นแค่คำสอนและกิจการกิจการคือการเคลื่อนไหวของพระเจ้าผ่านชีวิตของเรากิจการของพระเจ้าคือการเคลื่อนไหวของของประทานของพระเยซูคริสต์ผ่านผ่านชีวิตของเราไงเพื่อให้คนนั้นได้รู้จักถึงความจริงของพระเจ้าพระธรรมโรมบทที่สิบห้าข้อสิบแปด สิบเก้าคือด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ในฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์อย่างถ้วนที เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าทำทุกสิ่งได้เรามีความเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่จำกัดพระเจ้าของเราเรามีความเชื่อว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดชอำนาจวันหนึ่งเราคาดหวังถึงการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนหมายความว่าวันหนึ่งเราอยากเห็นคนตายฟื้นได้คนตาบอดเห็นได้คนง่อยเดินได้เราอยากเห็นคนที่เป็นมะเร็งที่หมอบอกว่ารักษาไม่ได้แล้วเขามาเขารับการสัมผัสที่เป็นมาจากพระเจ้า เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันหนึ่งข้าพเจ้าเฝ้ารอคอยที่พระเจ้าจะเคลื่อนไหวในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ที่จะมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นในประเทศของเราที่จะมีอวัยวะงอกขึ้นมาคนที่แขนกุดขากุดนั้นแขนขาก็จะยื่นออกมาด้วยความยิ่งใหญ่ที่เป็นมาจากพระเจ้าข้าพเจ้าไปในที่การประชุมหนึ่งข้าพเจ้าเห็นมาแล้วคนที่และพี่น้องพี่น้องในคริสตจักรของเราเองก็มีประสบการณ์มาแล้วที่พระเจ้าแตะต้องเขาคนที่มีผ่าตัดและมีเหล็กอยู่ข้างในพระเจ้าทำให้แผ่นเหล็กหายไปจากร่างกายได้คนที่งอหลังไม่ได้แต่ว่างอหลังได้ในที่ประชุมแห่งนั้นนี่คือฤทธิ์เดชของการเคลื่อนไหวของพระยามศึกของพระเจ้าใครจะคิดถ้าคิดแบบมนุษย์เราจะไม่มีทางเข้าใจแต่เราต้องคิดแบบที่พระเจ้าให้เราคิดและเราจะเข้าใจ ดังนั้นการฉันเกิดขึ้นไม่ได้หลายครั้งเพราะเราคิดจำกัดพระเจ้าเราพระเจ้าใส่ไว้ในกล่องวันนี้ให้พระเจ้าออกมาจากนอกกล่องของเราให้พระเจ้าสำแดงความเป็นพระเจ้าท่ามกลางที่ประชุมแห่งนี้ในวันนี้ ดังนั้นการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนกิจการบทที่เจ็ดข้อห้าสิบห้าฝ่ายสเตเฟนประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แค่นั้นดูสวรรค์เห็นพระสิริของพระเจ้าและพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ดังนั้นพระเจ้าปรารถนาให้เรานั้นเต็มล้นไปด้วยการเจิมแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์กิจการบทที่หกข้อที่แปดฝ่ายสเตเฟนประกอบด้วยพระคุณและฤทธิ์เดช จึงทำการมหัศจรรย์และทำการเป็นนิมิตใหญ่ท่ามกลางประชากร ฤทธิ์เดชอำนาจของพระเจ้าจะต้องเกิดขึ้นกิจการบทที่สิบเก้าข้อสิบเอ็ดบอกว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำอิทธิฤทธิ์อันพิสดารด้วยมือของเปาโล พี่น้องเชื่อนิยามศัพท์คำว่าพิสดารฟังให้ฟังหน่อยคืออะไร พิสดารของท่านคืออะไรครับ คำว่าพิสดาร พิสดารคืออะไรครับ อะไรนะครับ พิสดารคือ งง ถ้าพูดภาษาแบบชาวบ้านงงมันเป็นไปได้ยังไงงง งงเป็นไก่ตาแตกงองูสองตัวชนกัน จริงไหมพิสดารพิสดารเกินความเข้าใจพิสดารว้าว เป็นไปได้อย่างไร พิสดารโอ้ ไม่น่าเชื่อแต่ต้องเชื่อ ไม่น่าเชื่อคือคำของมนุษย์แต่เชื่อได้นั่นคือสิ่งที่เป็นมาจากพระเจ้า พระเจ้าทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่แต่หลายครั้งเราจำกัดพระเจ้า พระเจ้าของพระเจ้าพูดต่อไปในข้อที่สิบสองบอกว่าเขาเอาผ้ากันเปื้อนและผ้าเช็ดหน้าของเปาโลนะไปวางบนคนป่วยคนป่วยก็หายผีก็ออกเลยอ่ะ ไม่ต้องวางมือเลย วันนี้ข้าพเจ้าเชื่อเลยนะ ถ้าพี่น้องไม่มีผ้าเช็ดหน้าเอาทิชชู่ก็ได้เลยวางมือ วางมือเลย วางมือบนเสื้อฤดูกาลใหม่ก็ได้ไปไปถึง ไปถึงถอดวางบนคนป่วยเลยรับในความเชื่อ ถ้ามนุษย์คิดว่าเสียสติ ไม่นั้นเปาโลก็เสียสติอีก เปาโลเอาผ้ากันเปื้อนผ้าเปื้อนมันเปื้อนใช่ไหมผ้ากันเปื้อนก็คือผ้าที่เขามามาไว้รองกันสับทานอาหาร มันอาจจะหกเลอะเทอะ ผ้าเช็ดหน้ามันดีก็ขอประทานโทษอาจจะสั่งน้ำมูกแล้วยังมีฤทธิ์เดชเลย นะเอาเอามาเช็ดหน้าแล้วเช็ดเหงื่อไหลใครย้อยแล้วยังมีฤทธิ์เดชเลย เพราะหลายครั้งเราคิดแบบมนุษย์เรามองแบบมนุษย์พอมองแบบมนุษย์คิดแบบมนุษย์ก็เลยไม่เห็นพระเจ้า ถ้าเราอยากเห็นพระเจ้าอยากเห็นพระสิริของพระเจ้าอยากเห็นฤทธิ์เดชการเจิมของพระเจ้าต้องมองว่าพระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง วันนี้ถ้าพระองค์จะทำทำเถิดข้าพเจ้าเป็นเพียงภาชนะเล็กน้อยข้าพเจ้าบังคับพระองค์ไม่ได้แต่พระองค์ทำได้ถ้าพระองค์อยากจะทำ พี่น้องอยากจะเชื่อแบบไหน พี่น้องอยากเห็นการอัศจรรย์แบบพิสดารเกิดขึ้นในคริสตจักรแห่งนี้ไหม ประเภทรถเข็นมาเนี่ย แล้วเอารถเข็นทิ้งไว้ที่นี่เลยเดินกลับไปเลย เราประเภทอยากเห็นคนเดินเป็นง่อยมาเนี่ยวิ่งออกไปเลยคนที่เป็นมะเร็งที่ใกล้จะตายแล้วพระเจ้าแตะต้องเอามะเร็งร้ายออกไปอย่างอัศจรรย์ สิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นการอัศจรรย์ต้องเกิดขึ้นนี่คือคริสตจักรที่เคลื่อนไหวด้วยฤทธิ์เดชแห่งพระญาณสิทธิ์ของพระองค์พระองค์ไปกับพระญาณสิทธิ์ไหลไปกับพระญาณสิทธิ์พระเจ้าเจ้าขวางพระญาณสิทธิ์ของพระองค์วันนี้พระญาณสิทธิ์พระเจ้าอยากจะสำแดงน้ำพระทัยของพระองค์อยากจะเปิดเผยฤทธิ์เดชอำนาจของพระองค์พี่น้องที่ยิ่งครับนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าจึงเชื่อในสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นไปนั้นในแผ่นโลกนี้พระญาณสิทธิ์ของพระเจ้ามา ทำอะไรในชีวิตของท่านบ้าง พระญาณสิทธิ์ของพระเจ้าเกี่ยวข้องอะไรในชีวิตของท่านบ้าง แน่นอนพระบิดาเกี่ยวข้องกับการสร้างสรรพสิ่งต่างๆในโลกนี้บทบาทของพระบิดาสร้างโลกนี้ทำสิ่งต่างๆในในในโลกนี้บทบาทของพระเยซูคริสต์ดูเหมือนบทบาทที่เด่นของเราคือตายแต่บาทบนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลาย และบทบาทของพระยามศึกของพระเจ้าที่เป็นองค์พระผู้ช่วยพระองค์กำลังทำอะไรในชีวิตของท่านในเช้าวันนี้ พระองค์ช่วยอะไรในชีวิตของท่านบ้างในที่ผ่านมา หรือเป็นว่าพระองค์เล้าโลมใจพอแล้วพระองค์ช่วยซับน้ำตาเรานมัสการพระเจ้าซาบซึ้งใจก็เพียงพอแล้วอย่าให้พระองค์ทำแค่สิ่งเหล่านั้นพระองค์สามารถทำได้มากกว่านั้นในวันนี้พระองค์ยังสามารถทำให้สิ่งที่ท่านบอกเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ในวันนี้ ทุกอย่างเป็นไปได้เมื่อพระญาณสิทธิ์ของพระเจ้าเคลื่อนไหวทุกอย่างจะเป็นไปได้การเจิมของพระเจ้าจะอยู่เหนือร่างกายของท่านการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นเหนืออวัยวะในส่วนร่างกายที่ผิดปกติในวันนี้ ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาใดที่พระเจ้าช่วยทำไม่ได้ พี่น้องได้ยินคาดหวังได้เชื่อพระเจ้า